เออมันขายอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท ครับเหลือหมื่นสามโอนเพิ่มเติมอีกหมื่นสามครับผม ครับครับโอเคครับครับผมครับครับผม
โอเคโอเคค่ะ ออกบินเรา
ครับครับครับ
เพราะบัตรประชาชนอะไรลูก
บัตรของผมใช่ไหม
ที่จองเนี่ยเอาของใครดี
เอาของเขาเหรอเนาะ
เออของเขาดีกว่าเออ จดมาให้พี่หน่อยนี่ก็ส่งไลน์มาให้พี่
ไม่มีไม่มีมันต้องให้เขาส่งมาทางไลน์
เออส่งมา แล้วเลขคัสซีตัวนี้นะจิ๊บส่งมาแล้วลูกเลขคัสซีเลขคัสซี
เอ้ท้ายรูปบัตรประชาชนส่งไลน์มาให้แน่
อันนี้คัสซีนี้เครื่อง
ครับครับครับสิได้เขียนใบสัญญาให้
เออ
ครับ ก็จะได้เขียนใบสัญญาให้
เอากาแฟเอาเอ็มอะไรบ้างขนมอะไร
โอ้โหพอแล้วครับพอแล้ว
ให้เขาไปซื้อข้าวไว้แล้วไปกินในรถสองกล่อง
มันจะได้กระโดดข้ามสายไฟแล้วนี่ <laughs> มัน หลับไม่ลงแล้ว
อย่า
เออ มีอย่างเดียวคืออยากอาบน้ำเนี่ย
ได้ดิมีอะไรมาไหม
นี่อาบน้ำ นี่มีครับ
เอออาบเลยอาบแล้วจะสบายตัว
ผมเหนียวสุดๆเลยตอนนี้
นั่นแหละ
เดี๋ยวเขียนใบสัญญาแล้วจะไปอาบน้ำแล้วค่อยเดินทางเลยก่อน
ได้ได้ เอ็มอาบเปล่า
ตอนนี้ ตอนนี้กำลังเขียนสัญญาอยู่ครับผมให้แอมดูให้ตัวเองดู ไปดูกับพี่พิน โอนมัดจำมาแล้ว ขาดอีกหมื่นห้าจะครบสามแสน
เอามัดจำมาเลยค่ะ อ่ามัดจำสามแสนค่ะ
ขาดอยู่หมื่นเท่าไหร่นะ
หมื่นสามหมื่นสาม
หมื่นหมื่นสาม
ค่ะ
อืม
หมื่นห้าเลยตัวนี้
พูดผิดไม่ได้เหรอตัวเอง
มันก็สีดาวอยู่เดียว โอนให้หลังคนร้ายเลย
นะ
น้ำไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะท็อปหนึ่งหนึ่งสี่แปดแปดหก
ครับไม่เป็นไร
เอ้หนึ่ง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 สี่แปดแปดหกนะ เขียนเดี๋ยวรอบัตรท็อปกระบะว่าไปเลย
กระบะ
เขียน
สเปคเลยตามสเปคสามเมตรห้าสิบ
สามเมตรห้าสิบสองร้อยสิบสอง ฝาข้างห้าห้า
ฝาข้างห้ากระบะปิดตาย
ห้าห้า
ฝาท้ายเออฝาท้ายปิดตาย
ฝาท้ายแบบปิดตาย แล้วก็ช่วงล้อสามเมตรสี่สิบ
เขียนตามพี่ท็อปเลยลูก
ห่วย
สามเมตรสี่สิบ
สี่ศูนย์นะพี่ท็อป
ครับ สีม่วง
เอาสีม่วงลูก
สีม่วงอ่ะ
เออ
ถ้าไม่เสียจิ๊บ
ลูก
ส่งรูปให้คันนั้นอ่ะ
เออ
สีม่วง สีม่วง ก็ไม่มีอะไรแค่นั้น
อะไรเปลี่ยนกันชน บ้าง
กันชนก็ไม่แกไม่ได้ทำเด็ดแล้วกันชนอยู่ที่ร้านก็มีอยู่
โอเคโอเค นะ
สีดำ สีดำสีสีดำ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม
มีอะไรเพิ่มเติมท็อปก็โทรหาพี่ไปก็โทรหาน้าจิ๊บ
ไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติม
โอเค ราคา เก้าแสนหนึ่ง
ครับเก้าแสนหนึ่ง
ราคาเก้าแสนหนึ่ง
เก้าแสนหนึ่งหมื่นบาท
เก้าแสนหนึ่ง
จบกันที่เก้าแสนหนึ่งหมื่นบาทเด้อพี่น้อง
มัดจำสามแสนลูก
มัดจำสามแสน
บินออกมาแล้วเรียบร้อย
บาทมัดจำสามแสนไหม มีแต่มัดจำสูงขึ้นเรื่อยๆลูกค้าเนี่ย
มาใส่ไรหาเงิน นำ
มัดจำสูงขึ้นเรื่อยๆไป อีกหน่อยก็จะมัดจำเท่าราคารถเลยนะเนี่ยซื้อรถราคาเก้าแสนกว่าก็จะมัดจำเก้าแสนกว่าแล้วมั้งเนี่ย แกคงจะไปกดเงินออกมาแล้วแหละไม่อยากจะถือไว้
อืม
กลัวมันไม่เหลือ
ค่ะ
เฮียบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีนะเหมือนโดนกดดันเฮียบอก
<laughs> เอาเงินเข้ามาแล้วใช่ไหม
เหมือนเหมือนโดนกดดัน วันนี้จบไปสี่คัน ที่นี่
ค่ะ
จบไปสี่คันมี มีคันนี้คันหนึ่งนี่นี่คันนี้คันหนึ่งนะจอดอยู่นี่จบไปแล้วคันเมื่อเช้านี่
ค่ะ
เนี่ยคันเนี้ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูที่ลูกค้ามาซื้อว่าจะเปลี่ยนกระบะตกลงไม่ได้เปลี่ยนจบไปแล้วครับ
ค่ะ
เจ โอ เจ โอ เจ็ด สวย อันนี้ อันนี้เราก็ทำรถน้ำเหมือนกันใช่ไหมครับรถคันนี้
ทำค่ะบอส
มันขายน้ำขายดีเนาะอีกหน่อยก็ขายดีเดือนเมษายน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ่งเดือนเมษายนยิ่งจะได้ขายดีขึ้นอีก
ออกบินไปก่อนเลยลูกเดี๋ยวค่อยรอบัตรไปก่อนนะเดี๋ยวเลขภาษีเลขเครื่องเออรอ
บัตรเขายังไม่ส่งมาถ้าส่งมาแกก็คงจะส่งมา
รอเลขบัตรไปก่อน เลขภาษีเลขเครื่องไปก่อนเลย มัดจำสามแสน
มัดจำสามแสนครับผมโอ้โหผมตะลึงงันเลยผมนึกว่าพิมพ์ผิด ไอ้เรานึกว่ามัดจำสามหมื่น ผมมัดจำสามสามแสนก่อนได้ไหมครับนะโอ้ยสุดยอดไปเลย นะครับแล้วแกก็ ช่วยค่าน้ำมันสามพันแค่นั้นแหละใครอยากจะได้ก็ อยากจะได้รถสวยๆก็โทรมาได้สั่งได้เลย คันนี้ก็สั่งมา ที่ร้านไม่มีก็เลยให้เฮียไปเปิดตู้ให้
ค่ะ
สั่งได้หมดครับทุกรูปแบบอยากจะได้สิบล้อแท่นเตี้ย ทำเป็นสิบล้อแท่นเตี้ยก็ได้ทำเป็นเทรลเลอร์แท่นเตี้ยก็ได้ เทรลเลอร์สิบล้อก็ได้ เนี่ยสั่งมาเลยครับเงินถึงได้หมดครับ นะ อันนี้ก็เป็นรถพี่สมศักดิ์ ส่วนรถพี่อมรอยู่ฟากโน้นสีฟ้าไปใกล้ไม่ได้เลยเพลงเปิดกันตึ้มตึ้มตึ้มเลยเพลง
มาเปลี่ยนน้ำ
แมง
ตัวใหญ่ค่ะ
ห้ามเข้า
เนาะคือพากันไปเรียนขี้ตมกัน
เนี่ยกับข้าวเรามาอีกแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่ไปจอดได้
โอ้โห
อย่าเอาเข้ามาอย่าเอาเข้ามาลูกแล้วเดี๋ยวไปซื้อน้ำยันฮีมาเพิ่มเดี๋ยวให้เขาใส่รถเดินทางไปด้วยลูกเดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ออกเลย อะไรอะไรนะน้ำอะไรนะครับ
น้ำยันฮี
น้ำอะไรนะ
ดีอ่ะ
นี่นะ มันเป็นของโรงพยาบาลป่ะ
ค่ะค่ะ เอาอีกเหรอคะ เอาอีก
น้ำยันฮีโรงพยาบาลยันฮีป่ะ
คือบ่ซื้อไปกินอยู่บ้านคือมันจั่ง
เป็นบ้าเลยเราไม่ต้องกินดีขนาดนั้นหรอกเรากินน้ำโพลาริสก็พอแล้ว
เอา ไม่มันสดชื่นแหมยามมัน
อืมให้เรารวยเหมือนพี่พินก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยซื้อน้ำแพงๆอย่างนี้ไปกิน
โอ้ยซื้อกินได้ดอก
รวยแล้วค่ะท็อปก็รวย
อืม เป็นหนี้อยู่ครับพูดดังไม่ได้ครับช่วงนี้เป็นหนี้เป็นล้านครับ รอบัตรอยู่ครับบัตรเขาพี่เขา คือคือเขาถ่ายรูปส่งไปให้เมียแล้วรอเมียส่งมาให้ที่นี่ ประมาณนั้นลายตัวนี้น่าจะเป็นลายของ เมียหรือเปล่าน่าจะเป็นเมียถ่ายมา
อ๋อ ท็อปเซ็นเซ็นแทนเลย
โอ้ผมเป็น
ค่ะเป็นผู้จองแทนเลยค่ะ
เป็นผู้จองแทนเลย
แล้วก็จ่ายเงินให้เดือน
ผมเป็นผู้จองจ่ายเงิน
ค่ะ
จ่ายเงินคนละครึ่งราคา
ไม่เป็นไรเกมมัดจำสูงขนาดนี้ให้ผมก็ได้
เดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวผมเอาเองเนาะ
อ่ามัดจำสูงขนาดนี้ไม่เอาผมเอาก็ได้ครับ
ไม่ไป
โอ้
เดี๋ยวอีหยังเขาบ่มีหยังสิเขา
เดี๋ยวรอบัตรแป๊บนึงค่ะ
สิได้ไปเอาบักกาฟิวพุ่นแล้วกันว่าเอา
หน่อย มัดจำให้ตั้งสามแสนเอายังไปเขาก็ต้องไปเอาแล้วเนาะ <laughs> จะเข้าไฟแนนซ์มาเอาก่อนแล้วเนาะ <laughs> อู้ตอนกลางคืนมันร้องไหมนี่นก
กลางคืนไม่ร้องหรอกท็อป
อืม
มันหิวซื่อๆมันเลยฮ้อง
แต่ร้องตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยร้องเสียงดังมากเลยหิวด้วยเดี๋ยวเบิร์ตต้องออกมาเลี้ยงละ
เอาจิ๊บก็เอาไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยเสียจิ๊บอ่ะ
มันอยากกินอีก
หิวแล้วมั้ง แล้วมันจะมีมันจะมีอยู่คู่นะมันพูดได้ด้วยนะพ่อจ๋าแม่จ๋า
ยามมื้อแลง
พ่อจ๋าแม่จ๋า
เออเสียงไม่คุ้นเลยอะ
นกมาคอ
ตอนลงมาจากรถเห็นมันพูดไข่บ่อย
มีมีกี่ตัวครับนกมาคอน
เออ น่าจะหกนะท็อป
หกตัว
มันออกลูกหรือซื้อมาเพิ่มไม่รู้
ซื้อมาเพิ่ม แพงมาก
เดี๋ยวรอรอบัตร
ค่ะรอบัตรก่อน
บัตรมาแล้วก็เขียนได้เลยก็พี่พินก็เก็บไว้ไม่ใช่เหรอใบนี้หรือว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปส่งไปให้เขา
ค่ะ ก็ให้ท็อปถ่ายรูปส่งมาให้เขาเออจะได้ค่ะเขาจะได้สบายใจ
อืมเอาเก็บไว้เลย วันไหนเขาถ้าเกิดวันไหนเจ้าของรถเขาว่างเขาว่างเขาอาจจะเข้ามาเอา
ให้เขาเข้ามาดูได้
มาดูได้
ค่ะ
มาดูรถเขาเองเขาว่าเขาว่างวันพุธอ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะได้มาได้
เขาอาจจะ พี่เขาอาจจะมาดูเองก็ได้มาดูอีกครั้งก็ได้
เพราะว่าเด็กทำงานกันทุกวันเนี่ยไม่ปิดหรอกค่ะ
ใครอยากจะได้รถเด้อมามาซื้อตอนเฮียหงวนไม่อยู่ต้องมาซื้อตอนเฮียหงวนไม่อยู่ จะต่อได้เยอะคันนี้ต่อได้ประมาณ หมื่นกว่า อืม คันนี้สวยครับ หมื่นกว่าบาท เพราะว่าคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลยต่อได้เยอะหน่อยเนาะปกติห้าพันต้องต้องแบบถ้าเฮียพูดแล้วก็ต้องได้ขายราคานั้นนะต้องหลบหลบแล้วก็มาต่อห้าพัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างอย่างพี่สมศักดิ์ ล่าสุดเนี่ยต่อได้ห้าพันเลยเอาไปจ่ายค่าเพ้นมานีมานะ ไปเพ้นเพ้นอะไรไม่เพ้นแกไปเพ้นมานีกับมานะ
ผมขอลดอีกห้าพัน
คุณเคยไหม มานีมานะรถไฟมาหาตาตามารถไฟนะ <laughs> ตั้งแต่สมัยไหนแก แกจะเพี้ยนไหม เดี๋ยวผมจะดูเหมือนกันแหละว่ามันจะออกมาเป็นทรงไหน ให้เสี่ยจิ๊บถ่ายลงให้ดู มานีมานะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้าอยากได้รถก็ติดต่อมาได้ครับผม ทางอู่ก็ได้ หรือว่าทางผมก็ได้ ได้หมดครับ บางทีไม่กล้าคุยกับเฮีย โทรมาหาเจ๊
ค่ะ
อืม โทรมาหาพี่พินได้ ถ้าบางคนก็อยาก ผมดูรถไม่เป็น ให้ผมพามาดูก็ติดต่อมาได้หมด นี่เจ้าของรถเขาก็ไม่ได้มา คิดดูเจ้าของรถไม่มา ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของรถ แต่โอนเงินมาสามแสน เราเชิดเงินเขาไหม หรือเชิดเงินเขาหนีไหม <laughs> สามแสน <laughs> ถ้าเป็นแก๊งมิจฉาชีพนี่ได้เงินเยอะแล้วนะ <laughs> นะครับ ไม่ไม่มีครับ ไม่มีครับ พูดเล่นครับ หยอกหยอกนะครับ ไว้ใจได้ครับผม ไว้ใจได้นะครับ ลงโซเชียลตลอดครับ บ้านก็รู้ครับว่าบ้านอยู่ไหน อู่ก็รู้ครับว่าอู่อยู่ไหนนะครับ นะ ขอบคุณครับ ถ้าใครอยากได้รถก็ตามนั้นนะครับ ติดต่อมาได้ครับผม พี่พินใจดีมากครับ เฮียก็ใจดี แต่ตามหาตัวนะ ไม่ค่อยเจอหรอก ผมเดินไปทางนั้นยังไม่ค่อยเจอเลย แกไม่นวดอ่ะ เดี๋ยวก็มุมนั้น เดี๋ยวก็มุมนี้ ไอ้มอเตอร์ไซค์คันน้องแกนะ ไปไหนเนาะไม่รู้ เมื่อกี้ใคร คนที่ขับเอาหมามาเมื่อกี้ใช่รถแกไหม
ใช่ค่ะ
เออ นั่นแหละ ใครเอารถหนีจากแกมา <laughs> เลยไม่เห็นแกว่าแกอยู่แถวนี้นะครับ
ไม่มีรถแกก็เลยเดินไม่ไหว
แกเดินไม่ไหวครับ ต้องขังไว้แถวนู้นแหละ อยู่กับทางนู้นแหละ เขาเปิดเพลงเสียงดัง เอ๊ะ แล้วรถใครมาทำพี่ถึงรถพี่ชายใช่ไหมหรืออะไร นี่ไง
รถอะไร
เขาเข้ามาให้พี่เปิ้ลทำให้คันเขียวๆนะเดก้า
อ๋อ เหรอคะให้ให้เปิ้ลดูอะไรให้ละมั้งคะ
เหมือนเป็นรถที่ใช้ใช้แล้วซื้อ
ใช้งานแล้ว
อยู่
รถที่ออกจากอู่ไปค่ะ
อาจจะอยู่แถวนี้เนาะ
อาจจะดูแอร์ดูไฟอะไร
เออดูเอนะประมาณนั้นแหละ
เพราะเปิ้ลก็ช่างแอร์อยู่
ถ้าพี่เปิ้ลทำให้ไม่ต้องห่วงครับ นี่สามคันที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ผมรีวิวเดี๋ยวผมจะลงให้ครับ สามคันที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ราคา ห้าแสนห้าเนี่ยสองคัน หกแสนถ้วนนี่คันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคอยดู ขอบคุณครับ สวัสดีครับ